สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็มา hand นี้นะครับผม start stack ที่สามหมื่นนะครับ blind สองร้อยทับสี่ร้อยนะครับ button เปิดมาที่หนึ่งพันนะ ทุกคนหมอบหมดผมอยู่small blind มีเจ็ดสี่ suit เป็นคลับสองใบนะ ก็ call ไปนะครับ big blind call นะครับผม นี่ครับ มาดู flop flop นะครับ เป็นสองเจ็ดเจ็ดนะครับ เป็นสองคลับนะครับ แล้วก็เจ็ดอีกสองใบเราติดเป็นทริปเจ็ดเนาะก็ ที่ผม flat hand นี้เข้ามาเพราะว่าโต๊ะเราค่อนข้างที่จะ tight ไม่ค่อยมี action กันแล้วผมก็ tight เหมือนกันนะ ผมเลยแบบ ลองเอาไพ่กว้างเข้ามาเล่นบ้างนะครับ นี่ครับ ตรงนี้big blind อยู่ๆก็ donk ออกมาพันห้านะครับ ก็เหมือนคง represent ว่าแบบ เอ้ยเขามีสองนะ หรือมีเจ็ดอะไรเงี้ย แต่เรามีเจ็ดเหมือนกันไงก็คิดว่าต้องควรระวังเราเป็นทริปที่ kicker สี่อาจจะไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องระวังค่อยๆเล่น ผมก็คิดเขา donk มาพันห้านะครับ pot มันสามพันนะ ผมก็ call นะครับนี่ pot มาห้าร้อยปุ๊บมาดู turn ดีกว่า ทีนี้นะครับ turn ออกมาเป็น queen club นะครับ ทีนี้เราเป็นทริปที่มี flush draw ด้วยนะครับบอกจะเป็นสองเจ็ดเจ็ด queen เรามีตองเจ็ดแล้วแล้วก็มีซื้อสีได้อีกนะครับ ผมก็เช็คอีกนะครับจะรู้ว่า big blind เล่นไง big blind ก็คิดแป๊บหนึ่งนะ คนนี้ผมไม่ไม่เคยเห็น showdown เขานะ ไม่เคยไม่มีข้อมูลเขาเลยอยากเห็น action เขาเล่นตอนเล่นนะ นี่จะเห็นเขา bet เขา bet ประมาณสามพันนะครับพอตอนนี้หกพันหกพันนิดนิดโอ้หกพันหกพันวันนี้นะครับ แล้วก็เขา bet มาครึ่ง pot เราก็คิดแล้วนึงนะ เพราะว่าถ้าเกิดผม action เร็วไปเนี่ย river ผมอาจจะโดนแบบ bomb ใส่เลย เราติดตองเจ็ดหรือแบบตรงนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็น best hand ขนาดนั้นนะครับ เขาก็ยังมีเจ็ดที่ kicker ดีเราเจ็ดแปดเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยได้อีกอ่ะดิวทีนี้ออกริเวอร์เป็นสิบ spade นะครับเป็นสิบโพดำทีนี้เราเป็นแค่ตองเจ็ดนะครับ ตองเจ็ดเราก็ผมอยาก check call มากกว่านะ ไม่อยาก bet ไปแล้วโดน re-raise มาหรืออะไรอย่างงี้นะครับอ่ะผมเช็คเขาเช็คนะครับ ผมโชว์เจ็ดสี่ suit เขาโชว์ queen สี่ off suit นะครับ ไม่มีอะไรเราก็ take pot นี้มานะครับ โอเค เราก็ได้ข้อมูลเขาละโอเคครับ